คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมายเอาไปยิง ad Facebook แบบแม่นๆ ด้วยรายชื่อลูกค้าครับ รายชื่อลูกค้าเนี่ยสาเหตุที่ทำให้มันเอาไปยิง ad แม่น เพราะว่ามันเป็นข้อมูลจริงที่มันเกิดขึ้นก็คืออาจจะเป็นรายชื่อของลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าของเราเคยซื้อของของเราแล้ว หรือเป็นรายชื่อที่เราเนี่ยเก็บ lead จากลูกค้ามาเป็นข้อมูลติดต่อ ข้อมูลพวกนี้เราเอาไปยิง ad แบบ retargeting ได้ก็คือคนที่อยู่ในรายชื่อที่เราเนี่ยจะใช้สร้างกลุ่มเป้าหมาย จะไม่เหมือนการเลือกความสนใจตามพฤติกรรมที่ Facebook เนี่ยไปหามาให้ แล้วตามหลักการการทำการตลาดคือการรักษาลูกค้าเก่าเนี่ยมันจะถูกกว่าการไปหาลูกค้าใหม่ ลูกค้าเก่าที่รู้จักเราอยู่แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องโฆษณาเยอะแยะให้เขาเนี่ยมาเป็นลูกค้าเรา แต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่เนี่ยเราอาจจะต้องโน้มน้าวเยอะขึ้นทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องเปลืองงบยิง ad หลาย ๆ รอบกว่าเขาเนี่ยจะมาซื้อของกับเรานะครับ อีกข้อหนึ่งที่เป็นประโยชน์ของการสร้างกลุ่มเป้าหมายจากรายชื่อลูกค้าก็คือเราสามารถเอาไปทางกลุ่มเป้าหมายแบบ lookalike ได้ Facebook เนี่ยจะดูจากรายชื่อลูกค้าเรา แล้วไปวิเคราะห์ถึงพฤติกรรมต่างๆ แล้วก็ไปหาคนที่ใกล้เคียงมาให้เรามาเห็น ad ของเราครับ อันนี้คือข้อดีของกลุ่มเป้าหมายจากรายชื่อลูกค้าที่ทุกคนที่ยิง ad Facebook เนี่ยควรทำครับสำหรับวิธีเนี่ยเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอกันเลยครับสำหรับการสร้างกลุ่มเป้าหมายจากรายชื่อลูกค้าใน Facebook เนี่ยขั้นตอนแรกเราต้องไปดาวน์โหลด template มาก่อนให้เราเนี่ยเอารายชื่อของลูกค้าเราไปกรอก ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เรามาที่หน้าหลังบ้านของตัวจัดการโฆษณาของ Facebook นะครับมาตรงที่ 3 ขีดตรงนี้ แล้วเราก็ไปตรงกลุ่มเป้าหมายเลยครับจากนั้นเนี่ยให้เรามาที่ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้สร้างกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็กดกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองครับ จากนั้นเนี่ยเรามาตรงนี้เลยครับรายชื่อลูกค้าแล้วกดถัดไป ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าใครเนี่ยที่ยังไม่มีบัญชีธุรกิจ แล้วก็ยังไม่มีบัญชีโฆษณาเนี่ยจำเป็นต้องสร้างก่อนนะครับ มาดาวน์โหลด template ไฟล์นะครับง่ายๆ ตรงนี้มันสามารถเชื่อมต่อกับระบบอื่นๆได้นะครับ อาจจะเป็น Mailchimp อย่างเงี้ยเป็นระบบจัดการ email marketing นะครับสามารถมาเชื่อมต่อได้ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยเราก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือดาวน์โหลด template แล้วเราไปกรอกเองแล้วค่อยมาอัปโหลดครับคือตัวนี้กดดาวน์โหลด template ไฟล์เลยครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แค่เปิดไฟล์ที่เราได้มานะครับ เพื่อที่จะเข้าไปจัดการข้อมูลอันนี้เขาก็จะมีเป็นตัวอย่างมาให้นะครับว่าแต่ละคอลัมน์เนี่ยแต่ละช่องอะไรเงี้ยมันควรจะกรอกอะไรนะครับ ก็อย่างนี้เลยครับง่ายๆ คือเนี่ยอันไหนที่เขาบอกอีเมลแล้วกรอกอีเมลไปนะครับ phone ก็คือเป็นเบอร์โทร มีเป็นชื่อนะครับเนี่ย FN first name LN ก็คือเป็นนามสกุลนะครับ zip เป็นรหัสไปรษณีย์นะครับ แล้วก็เป็นเมืองเป็นโค้ดของเมืองนะครับโค้ดของประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีแบบหลายอย่างนะครับ วันเกิดอะไรอย่างเงี้ย ปีเกิด เพศ อายุนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น user ID คนใช้ Facebook ทุกคนเนี่ยจะมี user ID นะ ถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะมากรอกได้นะครับ แล้วรวมถึงเป็น value ก็คือเป็นมูลค่าการสั่งซื้อของลูกค้าคนนั้นๆนะครับ หรือว่าที่เรียกว่า LTV ก็คือเป็น lifetime value คือมูลค่าการสั่งซื้อตลอดระยะเวลาที่เราเปิดร้านมาเนี่ยคนคนนี้สั่งซื้อไปเท่าไหร่แล้ว เราก็มาใส่ตรงนี้ได้ คือตรงนี้คร่าวๆเรามีช่องทางที่จะกำหนดได้ว่าเราอยากจะเอาคนที่มีมูลค่าการสั่งซื้อรวมทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่เอาไปทำกลุ่มเป้าหมายการทำโฆษณาเนาะอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่ advance นิดนึงครับสำหรับการกรอกข้อมูลตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะมันก็มีวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมาเสียเวลากรอกจริงป่ะถ้าใครเนี่ยขายของใน Shopee นะครับใน Lazada หรือว่าเรามีเว็บไซต์มี sale page อย่างเงี้ยเราสามารถ Export ข้อมูลมา แล้วก็เอามาก๊อปวางตรงนี้ได้เลยนะ อย่างยกตัวอย่างถ้าใครขายของใน Lazada Shopee เนี่ยมันก็มีระบบที่ชื่อว่า Big Seller ผมเคยรีวิวไปในคลิปก่อนหน้านี้เพิ่งไม่นานนะครับสามารถไปกดดูได้ คือระบบนั้นอ่ะมันจะเป็นระบบการจัดการออเดอร์แล้วก็มันจะเก็บข้อมูลทุกๆแพลตฟอร์มที่เราขายของด้วยเช่น Lazada Shopee อย่างเงี้ยแล้วก็ดึงเป็นข้อมูลลูกค้าออกมาได้ด้วยนะครับเราสามารถก๊อปแล้วมาวางในนี้ได้ ผมลองเปิดให้ดูนะครับอันนี้เป็นรายชื่อลูกค้าจากระบบ Big Seller นะครับที่ผมเคยรีวิวไปย้อนดูได้เนาะก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีเป็นแท็บรายชื่อนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะอย่างนี้เป็นชื่อนะครับแต่ว่าอันนี้เขาก็จะใส่เป็นชื่อและนามสกุลมาในช่องเดียวเนาะอันนี้เราก็ต้องมาแยกนะครับแต่ว่าอย่างเบอร์โทรศัพท์อันนี้นะครับเราสามารถก๊อปไปได้เลยนะเนี่ยอันนี้คือของ Big Seller นะครับแล้วเราก็มาวางตรงนี้ เราก็หาเป็นแบบช่องของเบอร์โทรศัพท์ เนี่ยครับก็จะเป็นอันนี้ ใช่ปะเนี่ยเราก็มาวางไปอย่างนี้ครับให้เป็นนั้นละนี่ครับแบบนี้เนาะอันอื่นเนี่ยเราก็ลบไปอันไหนที่เราไม่มีข้อมูลเนี่ยเราลบไปได้นะครับแต่ว่าผมให้ไอเดียอย่างนี้คือคนที่สมัคร Facebook เนี่ยใช้เบอร์โทรนี้เนี่ยในการเชื่อมต่อในการสมัครบัญชีนะครับ Facebook ก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคข้อมูลนี้นะครับคือคนคนนี้แล้วนอกจากนั้นเนี่ยในการสมัคร Facebook เนี่ยใช้อะไรได้อีกก็คืออีเมลใช่ไหมครับอีเมลกับเบอร์โทรเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลที่แบบตรงที่สุดที่จะทำให้เราเนี่ยสร้างกลุ่มเป้าหมายจากรายชื่อนี้ได้แบบเข้าเป้าเนาะคือพอเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราไปยิง ad แล้วคนคนนี้ที่เราใส่ข้อมูลไปเขาจะเห็นถ้าเราใส่เป็นอีเมลหรือว่าเบอร์โทรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบพวกชื่อหรือว่าเป็นนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเมืองเงี้ยสำหรับผมเนี่ยความแม่นยำจะรองลงมาเพราะว่าคือมันก็เป็นไปได้ว่าคนที่แบบใช้อีเมลหรือว่าเบอร์โทรอันนี้สมัคร Facebook เขาอาจจะไม่ใช่ชื่อตามที่เขาเนี่ยมาสั่งซื้อใน Lazada หรือว่า Shopee หรือว่าเว็บไซต์ sale page ของเราเนาะที่เรา Export รายชื่อออกมาแล้วก็อีกอันนึงก็คืออันนี้ครับ UID ก็คือเป็นรหัสของผู้ใช้งานเนี่ยถ้าเรารู้เนี่ยมันก็จะตรงที่สุดนะครับเป็น3อันละกันนะครับก็คืออันนี้แล้วก็อีเมลกับเบอร์โทรจะตรงที่สุดแต่ว่าถ้าใครไม่มีก็เอาตามข้อมูลที่เรามีก็ได้ใส่ให้ได้เยอะที่สุดก็เป็นไปได้ว่าลูกค้าที่เรามีรายชื่อเนี่ยเขาจะใช้ชื่อจริงๆนามสกุลจริงๆในการสมัครบัญชีกับ Facebook คือเรามีข้อมูลอันไหนแล้วก็มาก๊อปใส่หรือว่ามากรอกตรงนี้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งนอกจากระบบ Big Seller เนี่ยถ้าใครขายของผ่านเว็บไซต์หรือว่า sale page นะครับอย่างยกตัวอย่างอันนี้เป็น sale page ชื่อ ConverrPage นะครับอันนี้โฆษณาขายของนิดนึงนะครับค่าวิวของ YouTube เนี่ยน้อยมากนะครับต่อคนเนี่ยไม่ถึง1สตางค์นะครับจะเอาที่ไหนซื้อข้าวกินเนาะ อันนี้ก็คือเป็นบริการ sale page ของผมเนี่ยที่พัฒนาขึ้นมาร่วมกับน้องโปรแกรมเมอร์อีกคนหนึ่งนะครับ sale page อันนี้สามารถให้ทุกคนเนี่ยสร้างเว็บหรือว่า sale page ได้ง่ายๆนะครับเหมือนการเล่นโซเชียลมีเดียแล้วเนาะแล้วก็มีเครื่องมือการทำการตลาดมากมายนะครับซึ่งมันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยมีอีกช่องทางในการขายของแบบอัตโนมัติ ลูกค้าเนี่ยมาซื้อของได้ตลอด 24 ชั่วโมง เราไม่จำเป็นต้องตอบตลอดนะครับ อันนี้คือข้อดี แล้วก็รองรับการยิง ad แบบ conversion นะครับ ติดตั้ง Pixel แล้วก็เครื่องมือการทำการตลาดอย่างอื่นได้ เช่น Google Tag Manager นะครับ Google Analytics ถ้าเรามีเว็บหรือว่า sale page แบบนี้เราก็จะน่าเชื่อถือกว่าสำหรับลูกค้า ลูกค้าก็จะตัดสินใจซื้อกับเราได้ง่าย แล้วก็อย่างที่บอก sale page ของผมนะครับ มีฟังก์ชันในการดาวน์โหลดข้อมูลการสั่งซื้อของลูกค้าเนี่ยผ่านมาเป็นไฟล์ Excel นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ เรากดดาวน์โหลด Excel ตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็มาเปิดในไฟล์ตัวนี้ก็จะมีเป็นข้อมูลของลูกค้านะครับ ในแต่ละออเดอร์ที่เราได้รับเนี่ย ก็จะมีเป็นชื่อเบอร์โทรอีเมลนะครับ เป็นข้อมูลที่ตรงที่สุดนะครับในการสร้างกลุ่มเป้าหมายจากรายชื่อเนาะ นอกจากนั้นนะครับยอดเงินหรือว่าเป็นที่อยู่ต่างๆ เช่น ที่อยู่ตำบลอำเภอจังหวัดอะไรเงี้ย รหัสไปรษณีย์เราก็มีนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถก๊อปเอาไปวางใน template ของ Facebook ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น อันนี้แล้วกัน สมมุติว่าเป็นอีเมลนะครับ อันนี้เป็นอีเมลแบบทดสอบนะครับ ไม่ใช่อีเมลจริงนะ คือเราก็แค่เอาข้อมูลตรงนั้นมานะครับ อย่างอีเมลอย่างเงี้ย เราก็แค่ก๊อปนะครับ แล้วก็มาวาง copy and paste ไปเนี่ย แค่นี้เราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลามานั่งกรอกทีละรายชื่อเนาะ ส่วนอันไหนเนี่ยไม่ใช้เราก็ลบออกไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เรามีเนี่ยเราก็มากรอกให้ครบตามนี้ครับสำหรับใครที่อยากใช้บริการเว็บหรือ sale page ของผมนะครับ สามารถกดคลิกสมัครที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ เป็น sale page ที่ใช้ได้ฟรีตลอดชีพนะครับ ไม่เสียเงินนะ แต่ว่ามีเวอร์ชั่นเต็มเหมือนกันที่คุณเนี่ยสามารถทดลองใช้ได้ฟรี 14 วันนะครับ ไม่มีเก็บข้อมูลบัตรเครดิตก่อน ไม่ต้องจ่ายเงินก่อนนะครับ ทดลองใช้เสร็จแล้วไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ ใช้เวอร์ชันฟรีต่อได้ แต่ว่าถ้าใครใช้แล้วชอบเนี่ยแล้วอยากจะใช้ต่อยาวๆนะครับ พิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ คนอื่นที่ไม่ได้ดูคลิปนี้นะไม่ได้นะครับ ผมให้เป็นส่วนลดในการซื้อแพ็กเกจในการใช้บริการ ConverrPage นะครับเว็บ sale page ของผมเนี่ย 25%ทันทีนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ หรือว่าใช้โค้ดในการสั่งซื้อแพ็กเกจได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่พิเศษเลยนะครับ ไปลองใช้ดูนะครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยเนี่ยเราก็ export หรือว่า save ไฟล์ตัวนี้ออกมานะครับ อย่างนี้ผมใช้เป็น Google Sheet เราก็มากดตรงดาวน์โหลด แล้วก็ ใช้ตัวนี้ครับเป็น CSV นะครับมันก็จะดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มาไว้ในเครื่องเราแบบนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาที่ตัว Facebook เหมือนเดิมนะครับ ให้เราเนี่ยกดตรงนี้นะครับ กดถัดไป แล้วตรงนี้ก็จะมีให้เลือกว่าเราจะใช้ตัว Tab Value ตรงนี้หรือเปล่าครับ เป็นตัวมูลค่าการสั่งซื้อนะครับของลูกค้านั้นๆ ถ้าเราใช้เนี่ยเราก็แค่กดใช่นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยก็แค่กดไม่ใช่นะครับ ก็อันนี้มีก็จะกดใช่ไปแล้วกันนะครับ เขาก็จะให้เราติ๊กตรงนี้นะครับ เป็นข้อกำหนดในการใช้นะครับ ไปอ่านดูได้นะครับ ตรงลิงก์นี้นะครับ ก็กดถัดไปครับ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะครับ อัปโหลดไฟล์ เราก็ไปเอาไฟล์ที่เราเนี่ยเพิ่งทำเสร็จมาใส่นะครับ แล้วก็กด Open เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นชื่อไฟล์นะครับ เรามาตั้งเป็นชื่อกลุ่มเป้าหมายได้นะครับ อาจจะเป็น Customer List อะไรอย่างเงี้ยที่เราเนี่ยอัปโหลดเข้าไปเนาะรวมถึงข้างบนเนี่ยจะมีเป็นการตั้งค่าคอลัมน์นะครับเขาก็จะให้เราระบุนะครับอย่างอันไหนเนี่ยเป็นมูลค่านะครับนะเพราะว่าบางทีเนี่ยระบบมันจับไม่ได้นะครับมันมีตัวเลขเยอะเนาะเราก็มาระบุนะก็มูลค่าเนี่ยก็จะเป็นช่องนี้นะครับ value ใช่ปะเนี่ยตามนี้ที่เราใส่นะครับก็เลือกไปแล้วเรากดถัดไปตามนี้ครับก็จะเห็นเป็นข้อมูลที่มัน map ออกมาจากไฟล์นะครับจะเห็นเป็นพวก value นะครับมูลค่าการสั่งซื้ออีเมลแล้วก็เบอร์โทรตามนี้นะครับถ้าเกิดคอลัมน์ไหนเนี่ยมันไม่ตรงกับตรงนี้ที่เขาระบุมาอย่างเช่นอันเนี้ยเราใส่เป็นชื่อใช่ไหมครับถ้ามันเป็นอีเมลอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถมาแก้ตรงนี้ได้นะครับตรง dropdown เนี่ยก็เลือกให้ถูกต้องเนาะแค่นั้นนะครับเสร็จแล้วก็กดนำเข้าแล้วสร้างครับ มันก็จะใช้เวลาอัปโหลดหน่อยนะครับโอเคพอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ว่าอัปโหลดรายชื่อลูกค้าเสร็จแล้วนะครับลองกดเรียบร้อยไปดูก็จะเป็นอันนี้นะครับอันบนเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นแบบขนาดกลุ่มเป้าหมายแล้วก็ความพร้อมใช้งานนะครับขนาดกลุ่มเป้าหมายหรือว่าข้อมูลรายชื่อที่เรามีจริงๆที่เขาแนะนำก็คือ 1,000 รายชื่อเพราะว่าจะเห็นว่าถ้ามันต่ำกว่า 1,000 เนี่ยมันจะขึ้นว่าต่ำกว่า 1,000 จริงป่ะถ้ามันสูงกว่าก็อาจจะขึ้นเป็น 1,500 1,800 อะไรเงี้ยหรือว่ามากกว่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีอย่างเงี้ยจะให้ทำไงคือเราก็อัปโหลดได้เหมือนกันแต่ว่าความแม่นยำเนี่ยอาจจะลดน้อยลงไปนะครับตามลำดับเนาะเสร็จแล้วนะครับอันเนี้ยเราก็สามารถเอาไปยิง ad โฆษณาได้เลยนะครับเวลาที่เราทำโฆษณาไปเนี่ยโฆษณาของเราหรือว่า ad ของเราก็จะโชว์ไปที่ลูกค้าที่เราเพิ่มไปในรายชื่อนี้นะครับอันนี้นึกภาพออกเนาะที่แนะนำเลยนะเราอาจจะส่งเป็นโปรโมชั่นหรือว่าคูปองหรือว่าเรื่องอัปเดตต่างๆนะครับอาจจะเป็นสินค้าใหม่อะไรเงี้ยบริการใหม่เราสามารถยิง ad ไปหาลูกค้าเก่าๆของเราได้นะครับหรือว่าถ้าเราอยากจะยิง ad ไปหาลูกค้าใหม่ที่เขาเนี่ยมีพฤติกรรมใกล้เคียงกับลูกค้าเก่าของเรานะครับเราสามารถมาสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันได้คือเรามาติ๊กข้างหน้าตรงนี้นะครับข้างหน้ารายชื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาตรง3จุดนี้นะครับ เราก็มาตรงสร้างรายการที่คล้ายกันเขาเรียกว่า Look Alike Audience นะครับก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถมาเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ 1% คือใกล้เคียงที่สุดนะครับแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายมันก็จะแคบแต่ว่าถ้าเป็น 2% 3% อะไรเงี้ยกลุ่มเป้าหมายก็จะแบบกว้างไปแต่ว่าความแม่นเนี่ยมันก็น้อยลงนะอันนี้ที่แนะนำคือ test เลยเราจะสร้างเป็น 1% นะครับหรือว่าเป็น 1-2% หรือว่า 2-3% อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือแบบเนี่ย 0-10% เลยก็ได้แบบนี้นะครับก่อนอื่นเราต้องมาเลือกเป็นที่ตั้งนะครับหรือว่าประเทศเนาะอย่างอันนี้ก็คือเป็นประเทศไทยนะครับอาจจะเห็นข้อมูลตรงนี้นะครับกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันใหม่เป็น 10% ของ Customer List ก็คือเป็น 10% ของรายชื่อลูกค้าที่เราเพิ่งอัปโหลดไปนะครับแล้วก็จำนวนการเข้าถึงเนี่ยก็อยู่ที่6ล้าน9นะครับโดยประมาณแต่ถ้าเราเนี่ยลดลงมานะครับลดเพื่อให้ความแม่นยำเนี่ยมันแม่นขึ้นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันก็จะ แคบลงนะครับเป็น 690,000 อะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมายไป มันก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายขึ้นมาตามนี้นะครับ 2 อันนะ กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันข้างบน แล้วก็เป็นกลุ่มเป้าหมายแบบดั้งเดิมให้เรายิง ad แบบ retargeting ได้นะครับ อันล่างอันนี้นะ ใครที่มีคำถามนะครับ พิมพ์ถามไปที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ อยากจะให้ผมเนี่ยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการยิง ad Facebook แบบนี้มาอีกนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ ขอสัก 100 ไลค์แล้วกันนะครับ ขั้นต่ำนะ แล้วถ้าใครเนี่ยที่ชอบคลิปแบบนี้แล้วอยากจะติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตามผมนะ สามารถกด Subscribe แล้วกดเครื่องหมายกระดิ่ง ติดตามผมได้ ตอนนี้ที่หน้าจอนะครับ มีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจขึ้นมา กดดูได้เลยแล้วก็ไปเจอกันที่คลิปนั้นต่อครับ